แต้ว ณฐพรโชว์จดหมายรักพ่อติ๊กเขียนให้แม่นิด บอกเลยว่าโรเมนติกสุดๆทำเอาหลายคนนะครับได้อ่านยิ้มตามเลยทีเดียวครับสำหรับจดหมายรักของพ่อติ๊กที่เขียนให้แม่นิดครับโดยนางเอกสาวอย่างแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ได้โพสต์ภาพการ์ดพร้อมทั้งดอกกุหลาบสีน้ำเงินที่คุณพ่อติ๊กมอบให้กับแม่นิดในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาลงใน IG ครับพร้อมกับระบุว่าการละครั้งหนึ่ง โดยในการ์ดนะครับเขียนข้อความไว้ว่าแด่คุณนิดคุณคือเหตุผลของความรักและความดีงามที่ร่วมสร้างสมกันมา ขอบคุณที่คอยดูแลผมให้เดินนั่งนอนได้เป็นปกติสุขจนทุกวันนี้ รักคุณที่สุดตลอดไป สุขสันต์วันวาเลนไทน์ติ๊ก 140263 ต้องบอกว่าเป็นจดหมายรักของพ่อติ๊กครับคุณพ่อของสาวแต้ว ณฐพร ที่หลายคนนะครับได้อ่านและยิ้มตามกันไปเลยทีเดียวครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ